สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของทุเรียนนะครับ ก็คงมาจากประเด็นในลักษณะของคำถาม อาจจะเป็นการ ตั้งคำถาม อาจจะเป็นข้อสงสัย หรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับขอคำแนะนำ ประเด็นเรื่องเดียวครับ คือเรื่องของการตัดแต่งดอกในภาษาชาวสวนอาจจะเรียกกันง่ายๆว่าตีดอก พี่น้องเกษตรกรครับ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรานำเสนอกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับในแต่ละปีแต่ละปี เพราะว่าเป็นช่วงที่เราก็จะต้องเข้าไปสู่การจัดการ ในเวลานี้จะมีสวนจากกลุ่มผู้ทำสารหรือกลุ่มที่ออกดอกในปริมาณที่มากพอแล้ว เราก็จะต้องมีการจัดการ ตัดแต่งดอก ทีนี้ในประเด็นการตัดแต่งดอกนั้น ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าโดยพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียนเนี่ยเขาอาจจะเป็นในลักษณะของการหวงสายพันธุ์หรือหวงพันธุกรรม เพราะฉะนั้น เขาจึงติดดอกยาก ในการติดดอกยากเหล่านี้เนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องสร้างดอกในปริมาณที่มาก ดอกเหล่านั้นจะเปรียบเสมือนกับเป็นแหล่งเก็บสะสมพลังงาน ตั้งแต่ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอามารวมกันไว้ที่ดอก หลังจากนั้นพอดอกบานเขาก็จะปล่อย อาหารและพลังงานเหล่านั้นเนี่ยไปเลี้ยงผลอ่อนทุเรียนในระยะผลอ่อนประมาณ 1 เดือน นี่คือโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพี่น้องหลายท่านนะครับ พอหลังจากที่ทุเรียนติดผลเรียบร้อยแล้วก็ไปเร่งไปเปลี่ยนระบบการเจริญเติบโตเขาท้ายสุดระบบก็เปลี่ยนแปลง มันก็จะเกิดการแตกใบอ่อนเกิดผลร่วงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา อันนั้นเป็นเรื่องของการทำสวนเชิงบังคับ ฉะนั้นในกรณีของการตัดแต่งดอกคำตอบนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรง แต่เป็นข้อมูลที่ท่านเอาไปประกอบการพิจารณาได้ เราต้องมาเริ่มต้นจากกรณีการตัดแต่งดอกตัดเพื่ออะไร ประการแรก เราก็จะต้องตัดเพื่อที่จะลดปริมาณผู้ใช้พลังงาน คือดอก 30,000 ดอกเนี่ยหรือ 20,000 30,000 30,000 เศษ ในหนึ่งดอกเราทราบดีครับว่าในทางวิชาการนั้นเขาใช้พลังงานในสารอาหารจำนวนมากถึงน้ำหนัก 3 กรัมแห้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราลดปริมาณดอกลงก็เท่ากับลดปริมาณผู้ใช้อาหารลง เมื่อลดปริมาณผู้ใช้อาหารลงก็เท่ากับว่าพลังงานในต้นยังเหลืออยู่ เพื่อที่จะเอาไปไว้ในการพัฒนาผล นั่นคือสิ่งที่ เรามองในลักษณะของการ วางระบบ นอกจากประการที่1ในเรื่องของการลดผู้ใช้พลังงาน ประการที่2เราก็เหมือนกับการจัดระเบียบในสังคมละครับ หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า เราต้องการที่จะให้ทุเรียนในส่วนของต้นนี้กิ่งนี้ มีผลผลิต แล้วผลผลิตนั้นอยู่ตรงตำแหน่งไหน เราก็จะไว้ดอกในกลุ่มตรงนั้น ตรงตำแหน่งที่เราไม่ต้องการหรือไม่ได้เป็นประโยชน์อย่างเช่นปลายกิ่งหรือโคนกิ่ง ตรงนั้นเราก็จะเอาออก ส่วนที่เราจะเก็บไว้เราก็เก็บไว้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวบอกให้เรารู้ได้ครับว่า เราต้องการวางระบบในการที่จะให้ดอกเหล่านั้น เจริญเติบโตและให้ผลผลิตในตำแหน่งที่เราต้องการ เพื่ออะไรก็เพื่อความปลอดภัยเพื่อลดต้นทุนลดภัยธรรมชาติลดการค้ำยันลดการค้ำโยง และอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรง และก็สามารถที่จะไว้ผลผลิตได้จนกระทั่งเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นในตรงไหนที่เราไม่ต้องการนั่นคือสิ่งที่เราจะนำออกไปเพื่อลดการ เป็นผู้ใช้พลังงานในข้อที่1แล้วก็เอาตำแหน่งที่เราต้องการไว้ผลผลิตในข้อที่2ในส่วนของข้อที่3ก็เปรียบเสมือนกับการจัดระเบียบ ภายในต้น เราอาจจะมีดอกถึง5รุ่น แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการผลผลิต2รุ่น ใน2รุ่นนี้ถ้าไม่พอจริงๆเราถึงจะไว้3รุ่นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดแต่งดอกหรือตีดอกนั้นเหตุผลสำคัญก็คือเราจะไว้ ในผลผลิตใน ตรงไหน เป็นรุ่นใดเราก็จะเอารุ่นที่ต่างรุ่นออกไป เพราะเราทราบดีครับว่าถ้าดอกต่างรุ่นมันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน และถ้าเป็นผลต่างรุ่นก็จะทะเลาะกันอีก มีการเจริญเติบโตแข่งขันซึ่งกันและกันเนี่ยภาษาก็พูดกันง่ายๆว่าทะเลาะกันแหละครับจริงๆมันก็คือการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ย เข้าใจพฤติกรรมของเขาคือดอกรุ่นเดียวกันผลรุ่นเดียวกันเขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเจริญเติบโตไปพร้อมกัน ดังนั้นการตัดแต่งหรือการตัดแต่งดอกตีดอกนั้นเป็นเรื่องของการจัดระบบระเบียบในต้นเพื่อที่จะให้ผลผลิต ไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เช่นกิ่งนี้เป็นรุ่นพี่กิ่งนี้เป็นรุ่นน้อง จะไม่ใช่พี่กับน้องมาอยู่ในกิ่งเดียวกันยกเว้นนะครับ ยกเว้นเท่านั้นเองว่ากิ่งนั้นเป็นกิ่งใหญ่ที่แยกออกจากลำต้น เสร็จแล้วก็ไปมีดอกรุ่นพี่อยู่ปลายกิ่ง จำนวนไม่มากแล้วมีดอกรุ่นน้องอยู่กลางกิ่งหรือกิ่งใหญ่ ในส่วนของกิ่งที่แยกออกจากลำต้น ถ้าอย่างนี้ ระยะทางเขาห่างไกลกันมากเราก็พอที่จะไว้ใน สองรุ่นได้ในตำแหน่งเดียวกัน ตรงนี้คือหลักการ แล้วก็มาดูในส่วนของปริมาณดอก เราก็ต้องเข้าใจต่อไปครับว่าหลังจากที่เรากำหนดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งตรงที่เราจะเก็บไว้ซึ่งผลผลิต จะเป็นกิ่งใหญ่จะเป็นกลางกิ่งหรือจะเป็นปลายกิ่ง เราก็จะต้องมีเหตุผลเป้าหมายชัดเจน ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าในลักษณะของการที่เราจะไปลดปริมาณดอกคือ ตำแหน่งดอกตรงไหนเราไว้ตรงนั้นทั้งหมดในช่วงแรกแต่เราก็ต้องเข้าใจต่อไปครับว่า ถ้าเราปล่อยไว้ทั้งหมดในตำแหน่งตรงนั้น ทำได้ไหมได้ครับถ้าดอกมีปริมาณไม่มากนักเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเข้าสู่กระบวนการตัดแต่งไม่ใช่ว่าถ้าไม่ทำแล้วมันจะมีผลเสียหายไม่ใช่ครับ คือเราจะต้องเป็นผู้พิจารณาว่าปริมาณดอกในตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเขามีปริมาณมากน้อยเพียงใด ถ้าเขามีในระยะ ปานกลางเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัดแต่งแต่ถ้าปริมาณดอกค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะกลุ่มผู้ทำสารหรือกลุ่มที่บังคับมากมองไปตรงไหนก็ดอกเป็นทั้งยวงเป็นทั้งราวเลยเราก็จะไปแยกกลุ่มนะครับแทงออกมาเป็นกลุ่ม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 ให้ชัดเจน เพื่อที่จะให้ เป็นการลดปริมาณดอกลงลดผู้ใช้พลังงานลงลดพื้นที่ที่จะเป็นที่หลบอาศัยของศัตรูพืชโดยเฉพาะในส่วนของแมลงลง นี่เป็นประเด็นเลยนะครับที่เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ หลังจากที่เราควบคุมใน ตรงตำแหน่ง เช่นระยะ1เมตรเนี่ยเราก็แทงไว้สัก10กลุ่มหลักๆใน1กลุ่มเนี่ยเราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปปฏิบัติทำเหมือนกับนักวิชาการหรือนักวิจัยนะครับผมเห็นในโลกของสื่อโซเชียลนั้นท่านก็ไว้แค่ช่อ2ช่อช่อหนึ่งก็มี6 7ดอก8ดอกอันนั้นอันตรายนะครับไม่น่าจะไปทำแบบนั้น เราก็จัดการวางเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีสัก20ดอกก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปสู่กระบวนการสิ้นเปลืองแรงงานในการตัดแต่ง ผมอธิบายตรงนี้มีเหตุผลนะครับ คือถ้าท่านไว้7 8 9ดอก10ดอก แล้ววันนั้นฝนตกฟ้าปิดมีหมอกลงมีน้ำค้างแรงดอกบานพร้อมกัน ดอกรุ่นนั้นจะไม่ติดเลย แต่ถ้าท่านไว้ในลักษณะเป็นกลุ่มหนึ่ง ใน20ดอกเนี่ยบางครั้งมันอาจจะบานถึง3วัน5วัน ใน3วัน5วันเนี่ยวันนี้คืนนี้ฝนตกคืนนี้หมอกลงน้ำค้างแรง วันรุ่งขึ้นเขาอาจจะติดวันรุ่งขึ้นไม่ติดวันถัดไปเขาก็จะติดหมายความว่าดอกที่ผ่านการบานจะได้รับการผสมเกสร เราจะสู่ในระบบที่ปลอดภัย นี่คือเหตุผลสำคัญ ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่เราต้องนำมาชี้แจง เราก็ไล่ลำดับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในหลักการ และในโครงสร้างที่เราต้องทำความเข้าใจ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในแต่ละระยะของการตัดแต่งดอกหรือการตีดอกเนี่ยอย่างไรจึงจะเหมาะสม พี่น้องเกษตรกรครับ เราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าทุกวันนี้ ค่าแรงงานไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เราจะจ่ายได้อย่างถูกๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของแรงงานที่หายากบางครั้งเป็นแรงงานที่มีประสบการณ์ยิ่งเล่นตัวเล่นใช้ค่าแรงหนัก เพราะฉะนั้น ในส่วนของตรงนี้ผมจะพยายามให้ท่านใช้ วิธีการที่ไม่ต้องไปกังวลมากนัก ว่าเราจะต้องแต่ง ถ้าดอกน้อยเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องแต่งเราจะแต่งเฉพาะตรงไหนที่เราไม่เอาผลผลิตในส่วนของตรงตำแหน่งที่เราต้องการถ้าท่านทำได้ ต้องเข้าใจว่าดอกในระยะมะเขือพวงอ่อน ดอกในระยะมะเขือพวงอ่อนเป็นระยะที่ง่ายที่สุดต่อการเข้าไปจัดการ แล้วพอดอกแก่เริ่มก้านเริ่มแข็งแล้ว ตรงนั้นจัดการยากมากส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ไม่ได้ไปทำในระยะมะเขือพวงอ่อนไปนู่นเลยครับทีเดียวได้ไหมได้ครับแต่ มันเป็นการสิ้นเปลือง แรงงานแล้วก็เป็นการตัดแต่งที่ยากดังนั้นถ้าเราจะมาลำดับการตัดแต่งดอกก็จะมีแค่2ระยะเท่านั้นเอง ระยะที่1ก็คือมะเขือพวงเหยียดตีนหนูยาวไปจนถึงมะเขือพวงอ่อน เราก็ตีเลยตรงไหนที่เราไม่ต้องการ เราก็ตีออกไป ในการตีนั้นผมอธิบายอย่างนี้ว่าจากประสบการณ์ ถ้าเราปล่อยให้ดอกโตแล้วแก่แล้วจะตียากเพราะฉะนั้นเราก็ใช้แปรงพลาสติกนะครับที่เราใช้ในห้องน้ำไปลนไฟให้แข็งต่อไม้แล้วก็ตีเลยไม่ต้องไป กังวลเพราะว่าถ้าเราใช้ตะขอเนี่ยหรือใช้กรรไกรเป็นเรื่องที่เสียเวลามากตรงไหนไม่เอาเราก็ตีตรงนั้นออกไปให้หมด ถูไปตีไปได้ครับไม่เป็นอันตรายกับในกิ่งแต่ถ้าเป็นตะขอเป็นมีดเนี่ย ท่านทำงานวันนี้ได้แค่ต้นเดียวแต่ถ้าท่านใช้ แปรงพลาสติกลนไฟท่านจะทำได้ถึง5ต้น เป็น5เท่าเลย เราก็ลำดับแรกเราก็ทำตรงนี้ตรงไหนที่เราจะเอาไว้ผลผลิตเราไม่ต้องไปยุ่งเลยครับในระยะนี้ครั้งที่1ส่วนในระยะครั้งที่2หลังจากที่เราผ่านครั้งที่1ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูในระยะมะเขือพวง มะเขือพวงก็จะเป็นมะเขือพวงแก่ เรา จะแทงออกมาเป็นช่องๆคราวนี้เราก็ต้องใช้กรรไกรใช้ตะขอแทงออกไปเป็นช่องๆจะแทงหรือจะกระตุกหรือจะตัดก็แล้วแต่ครับ เราก็ทำแค่นี้พอ ไม่ต้องละเอียดถึงเป็นแบบงานวิจัยที่เขาทำกันนะครับ ตรงนี้เท่ากับว่าเราทำ2ครั้ง ถามต่อไปว่าแล้วทำครั้งเดียวได้ไหม ได้ครับ ถ้าปริมาณดอกของทุเรียนในต้นของเราไม่มากนัก ผมยกตัวอย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยดอกออกมารุ่นหนึ่งในชุดต้นเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นก็ฝนตกแตกใบอ่อน ดอกรุ่นนี้แทบจะไม่ต้องแต่งเลยออกมาพอดีหมดเลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้จึงตอบว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จท่านจะต้องเป็นผู้พิจารณา ในการแต่งครั้งนี้เนี่ย เราก็จะใช้ ปัจจัย ในการพ่นควบคุมหลังจากที่เราตัดแต่งศัตรูพืชครับโดยเฉพาะหนอนเฉพาะเพี้ยแป้งซึ่งถ้าดอกมันเป็นกลุ่มใหญ่หนาแน่นไปมันก็จะกลายเป็นที่หลบอาศัยหลังจากตัดแต่งเสร็จเราก็ทำการพ่นให้ดอกสมบูรณ์ดอกแข็งแรงพ่นควบคุมแมลงศัตรูพ่นคุมเพี้ยไฟเพี้ยแป้งตามที่เราเห็นในสภาพจริงเพราะถ้าเราไม่แต่งเราก็ไม่รู้ นี่คือขั้นตอนนะครับ ส่วนปัจจัยที่เราจะใช้เดี๋ยวเราก็จะมีคำแนะนำต่อไปทีนี้ เราก็มาดูต่อว่าเอา้า แล้วถ้าถึงณเวลาตรงนั้นเนี่ย ดอกมันใกล้จะบาน เรายังไม่ได้แต่งหรือแต่งไม่ทันก็ไม่ได้เป็นไรครับ เรื่องนี้ ผมอธิบายไว้จากประสบการณ์ที่เราทำงานศึกษาวิจัยมา พูดกันตรงๆนะครับว่าดอกน้อยน่ะมันเสี่ยงมากกว่าดอกมาก ดอกมากจะมีอัตราการเสี่ยงน้อย ดอกน้อยจะกลายเป็นลูกใหญ่เปลือกหนาลูกโต แต่ถ้าดอกมากเนี่ยมันอาจจะเป็นลูกซอยทรงกลมทุกเล็กแต่เราไปเร่งเบ่งเอาทีหลังเราก็ทำได้ ในส่วนของปัจจัยที่เราจะนำมาจัดการต่างๆ เดี๋ยวเราจะมีสาระในคลิปถัดไป ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ก็คงต้องฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ไว้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในส่วนของรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับเรามาติดตามดูรายการพิเศษนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรเป็นรายการพิเศษส่งท้ายปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคมเป็นโปรโมชั่นชุดส่งเสริมการออกดอกแล้วก็เป็นการบำรุงดอก ผลิตภัณฑ์ที่จะมีรายการพิเศษดังนี้ครับ กลุ่มอาหารเสริมทางใบสูตรพิเศษเพื่อส่งเสริมการสร้างตาดอกได้แก่ซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ดีก็คือธาตุอาหารเสริมเข้มข้นนะครับที่นำเข้ามาจาก ประเทศสหรัฐอเมริกาและก็มีโมฟรุตโมฟรุตก็คือแคลเซียมเดี่ยวเข้มข้นแล้วก็มีนิปนิปก็คือโบลอนเดี่ยว รายการนี้ขนาด5ลิตรแถม1ลิตร ขนาด5ลิตรก็คือ1แกลลอนนะครับแถม1ลิตร ส่วนในด้านของกลุ่มอาหารเสริมทางดินจะเป็น TK ซอย1 TK ซอย2 TK พัดและเซอร์คอน ขนาด5ลิตรแถม1ลิตรถ้าขนาดถัง20ลิตรแถม5ลิตร1แกลลอนเท่ากับเป็นรายการ4แถม1ส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับก็จะเป็นในส่วนของไมโครมิก F เป็นอาหารเสริมสูตรรวม TK Cal ก็คือแคลเซียมโบรอน ไฮแมกคือแมกนีเซียม TKC ก็คือสังกะสี ขนาด5ลิตรแถม1ลิตรถ้าขนาด20ลิตรแถม5ลิตรเป็นรายการ4แถม1กลุ่มปัจจัยพิเศษครับอย่างเช่นอันจินินนะครับเป็นสารสกัดจากสาหร่ายซูเปอร์แอคชั่นเป็นสาร เสริมประสิทธิภาพที่เราเรียกว่ามาจากพืชก็คือ crop oil และก็ TK Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโนขนาด5ลิตร1แกลลอนแถม1ลิตรนี่เป็นรายการพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่25ธันวาคมพี่น้องเกษตรกรสามารถรับ รายการพิเศษตรงนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระกันต่อครับจากในช่วงแรก มีประเด็นคำถามเรื่องหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ มีคำถามว่าแล้วเราพอจะประเมินได้ไหมว่า เราจะไว้จำนวนกลุ่มดอกเท่าไหร่ จึงจะดี พี่น้องเกษตรกรครับ เรื่องนี้ อาจจะไม่มีคำตอบแต่ในฐานะที่ผมเองนั้น เป็นผู้ที่เข้าไปร่วมงานโครงการวิจัยและการพัฒนาในระบบของทุเรียนตั้งแต่สมัยรับราชการเรามีคำตอบและคำแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ ผม ตั้งประเด็นให้กับพี่น้องเกษตรกรว่า สมมติว่าพี่น้องเกษตรกรมีทุเรียน1ต้น อายุสัก8ปี เราต้องการตรงต้นนี้เนี่ยสัก50ผล หรือ60ผลเอาตี60ผลก็ได้นะครับ60ผล พี่น้องเกษตรกรต้องการทุเรียนตรงนี้60ผล เราจะต้องไว้กลุ่มดอกเท่าไหร่ อันนี้คือกลุ่มดอกนะครับ เราก็จะไว้กลุ่มดอกทั้งหมดเป็น10เท่าของจำนวนผลที่เราต้องการ นั่นหมายความว่าเราจะไว้กลุ่มดอกทั้งหมด600กลุ่ม เพราะเราต้องการ60ผล ใน1กลุ่มเราตี1ผลครับ ตรงนี้เป็นตัวเลขที่เราทำงานวิจัยมาแล้วก็สรุปได้ เอาถ้าเราพูดอย่างนี้ท่านอาจจะมองลำบาก เราเจาะลงไปในรายละเอียดสมมติว่า ต้นนี้ คือต้นเดิมแต่เรามองกิ่งนี้ กิ่งนี้เป็นหนึ่งกิ่ง ที่เราต้องการทุเรียน4ผล เราต้องการทุเรียน4ผล เราจะไว้จำนวนดอกเป็น10เท่าก็คือ40ช่อดอก นี่คือช่อดอกนะครับ เราก็จะไว้เป็น10เท่า ของจำนวนผลที่เราต้องการ นี่เป็นอัตราที่ลดความเสี่ยงยังไงยังไงไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้อง หมอกลงน้ำค้างแรงเรายังได้ผลผลิตตรงนี้ผมสรุปไว้ว่าถ้าท่าน ต้องการผลผลิตเท่าไหร่ เราเอาจำนวน10เท่าไปตั้งไว้กับต้นนั้น อย่างกิ่งนี้ต้องการ3ผล เราก็จะไว้30ช่อดอก ถ้ามันน้อยกว่าล่ะไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปเป็นผิดพลาดไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรแต่ว่านี่คือตัวเลขตั้งตุ๊กตาไว้ก่อน จำนวนดอกเป็น10เท่า ของ จำนวนผล เสร็จแล้วเราก็จะผ่านกระบวนการกลไกการดูแลบานจนกระทั่งบานเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเห็นว่า ในจำนวนตรงนั้น เขาก็จะเริ่มติดผล ในการติดผลครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า จำนวนผล ที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการจัดการ ก็จะเป็น3เท่าของจำนวนผล อย่างเช่น ในระยะแรกหลังจากติดผลแล้ว เราต้องการผล4ผล เราก็จะไว้ตรงนั้นน่ะ12 ผล เป็น 3 เท่า ของจำนวนผลเป้าหมาย นี่คือคำตอบ เราก็ต้องย้อนกลับมาแล้วว่าถ้าอย่างในกรณีใน1กิ่ง เราต้องการ4ผลเราจะไว้40ช่อดอกถ้าช่อดอกไม่พอก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันเกินเราก็ตัดทิ้งไป ในส่วนของตรงนี้และใน1กลุ่มเนี่ยใน1กลุ่มช่อดอก ผมก็อธิบายไว้แค่ว่าเราก็จะไว้ดอกประมาณสัก20บวกลบบางท่านบอกอุ้ยมันแต่งไม่ไหวมัน30ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าท่านแต่งได้จะเป็นเรื่องที่ดีคือลดปริมาณของจำนวนดอกลงมาบ้างเพื่อลดผู้ใช้พลังงาน ถ้าเป็นอย่างนี้ ทำได้เราก็ทำถ้าทำเราไม่ได้จริงๆเราก็ไม่ทำทีนี้ถ้าเราไม่ทำล่ะ อะไรที่จะเป็นผลกระทบ ประเด็นก็คือเป็นเรื่องของการใช้พลังงานที่มีอยู่ในต้นที่เก็บสะสมไว้อาจจะใช้มากกว่าปกติ ในเมื่อเราทราบครับว่า เราไว้ดอกมากใช้พลังงานมาก ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะเติมก็คือเติมพลังงานเข้าไป ทดแทนชดเชยเข้าไปพลังงานเหล่านี้ที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือพวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโนสารสกัดจากสาหร่ายในสารสกัดจากสาหร่ายก็จะมีฮอร์โมนออกซินจิบเบอรินไซโตไคนินนะครับพลังงาน amino acid ก็เป็นอะมิโนโปรตีนหรือจะเป็นกลุ่มของ biostimulant นะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวทีโนไฟฟามิน BK ซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรายการสนับสนุนเราอยู่ เราก็จะสามารถไปชดเชยทดแทนเข้าไปได้เพื่อที่จะให้เขานั้นอยู่ในสภาพที่ พร้อมต่อกระบวนการเจริญเติบโตและกระบวนการผสมเกสรนี่คือประเด็นคำตอบในเรื่องของการตัดแต่งดอกทุเรียนจำเป็นหรือไม่ และควรจะจัดการอย่างไรสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ